เขาหัดเพลงแรกในชีวิต
เพลงในตำนาน
ในชีวิต
สายลมหนาวพัดโบกโบยผิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไว้ไว้สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุมกาย
ทำไม่ได้
ผู้หนึ่งคนคู่เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกล
ร้อน
ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้ โรงเรียนของหนู
หลุดเลยอะ
โรงเรียนของหนู
เพลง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 แรก่อะเพลงแรกก็ตอนเนี่ย
อยู ไกล ไกล ไกล
ไกลมากเลยเดินข้ามถนนเนี่ย
ผมร้องไห้เลย
เดินข้ามถนนเนี่ยเกรงใจเขาเนี่ยเดินข้ามถนนเนี่ยถึงเลย
เดิน
ไปสายทุกวัน เออ เดินอยู่แค่นี้ไปสายทุกวัน
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุมกาย
กา โรงเรียนมีครูหนึ่ง
เรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ไปเลือกได้ยังไงก็ไม่รู้
โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง เรียนของหนู
เพลงอะไรเนี่ย
อ่ะโฟมตอบแพ้ใจ
รู้
เออแพ้ใจหัวเราะมาก
รู้เลย รู้เลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกจริงๆ
อ้าวจบแล้วเหรอ
แพ้ใจเนี่ยเร็ว หรือว่าจะแม่แล้วแม่ต่อด้วยหนักเกินไปแล้ว